สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือเรื่องเมืองโบราณศรีเทพที่เพชรบูรณ์ที่จู่ๆก็กลายเป็น Talk of the Town ขึ้นมาเลย
ครับผม จากที่อาจจะเงียบๆหน่อย ตอนนี้คือฮอตฮิตมาก หลังจากที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกไปเมื่อกันยาปี 66
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดู จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราพอจะรวบรวมมาได้ว่า เอ๊ะทำไมศรีเทพถึงสำคัญขนาดนั้น มีอะไรพิเศษซ่อนอยู่บ้าง
ครับ บรรยากาศวันที่ประกาศที่ซาอุนี่ก็คึกคักมากนะ มีโบกธงไทยกันใหญ่ ส่วนที่ไทยเอง อย่างที่พิพิธภัณฑ์พระนครก็ฉลองกัน
แต่ที่เห็นชัดสุด ๆ เลยคือหลังประกาศสุดสัปดาห์นั้นคนแห่ไปศรีเทพเยอะมากจริง ๆ ใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่เลยครับ เรียกว่าอุทยานแทบแตก คนเยอะมาก
ค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองกลั่นข้อมูลกันดูว่าอะไรคือความโดดเด่น อะไรคือสิ่งที่คนพบ แล้วการเป็นมรดกโลกนี้มันนำมาซึ่งอะไรบ้าง ทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายนะคะ
ๆ ได้เลยครับ ถ้าจะให้เริ่มเนี่ย คงต้องย้อนไปตอนที่เริ่มมีการสำรวจในยุคหลังๆหน่อย คือปี 2447 เลย
นานเหมือนกันนะคะ
ครับ ตอนนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านเสด็จไปตรวจราชการที่เพชรบูรณ์ แล้วทรงได้ยินชื่อเมืองศรีเทพจากเอกสารเก่าๆ ก็เลยสนพระทัย
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ก็ตรงลองสอบถามชาวบ้านแถวนั้นดูครับ ตอนแรกๆชาวบ้านก็อาจจะยังไม่ค่อยกล้าให้ข้อมูลเท่าไหร่ แต่พอท่านอธิบายสร้างความไว้ใจ ก็เริ่มได้ข้อมูลมาเรื่อยๆ
อ๋อ มีเรื่องที่ว่าท่านให้รางวัลคนที่เอาของเก่ามาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ เป็นเหมือนกุศโลบายให้คนกล้าเอาโบราณวัตถุมาแสดง พอเห็นของต่างๆมากเข้า ท่านก็มั่นใจว่าใช่แน่ๆ เลยทรงตั้งชื่อศรีเทพตามที่พบในเอกสารนั้น
แล้วตัวเมืองศรีเทพเองนี่ลักษณะทางกายภาพเป็นยังไงคะ
ผังเมืองเขาค่อนข้างดักเบียดนะครับ คือเป็นเมืองซ้อนกันสองชั้น มีเมืองในที่รูปทรงจะออกกลมๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีเมืองนอกเป็นสี่เหลี่ยมต่อขยายออกมา ล้อมด้วยคูน้ำคันดินอีกที พื้นที่รวมๆนี่ก็เกือบ 5 ตารางกิโลเมตรใหญ่เหมือนกัน
โห ไม่เล็กเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวเมืองนะครับ ยังมีโบราณสถานที่อยู่รอบๆที่เกี่ยวข้องกันด้วย อย่างทางเหนือก็มีเขาคลังนอก ทางตะวันตกก็มีถ้ำเขาถมอรัฐ
ซึ่งความสำคัญของศรีเทพนี่มันจะไปผูกกับยุคที่เราเรียกว่าทวารวดีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลักๆ คือยุคทวารวดีเลย คือช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 หลักฐานก็มีเยอะครับ ทั้งจากบันทึกของพระจีน อย่างพระถังซัมจั๋งหรืออี้จิงที่เดินทางผ่านแถบนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีการเจอเหรียญเงินด้วย จารึกว่าศรีทวารวดีสวนนิยะ
แปลว่าอะไรคะนั่น
ก็ นักวิชาการเขาแปลกันว่า ประมาณว่าบุญกุศลของพระราชาแห่งศรีทวาราวดี อะไรทำนองนั้นครับ
แสดงว่าชื่อทวารวดีนี่สำคัญจริง
ครับ มีเกร็ดนิดหนึ่งว่า ชื่อนี้ยังสืบทอดมาอยู่ในชื่อเต็มของกรุงเทพสมัยอยุธยาด้วยนะ กรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา
ๆ อ๋อ จริงด้วยค่ะ เพิ่งสังเกต
แล้วก็มีแนวคิดว่า หรือศรีเทพนี่แหละ อาจจะเป็นศูนย์กลางของทวาราวดีเลยหรือเปล่า เพราะเจอหลักฐานฮินดูเยอะมาก โดยเฉพาะรูปพระกฤษณะ
เกี่ยวกับชื่อเมืองทวารกาของพระกฤษณะด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมันมีความพ้องเสียงกันอยู่ เลยเป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งครับ
ที่บอกว่าเจอหลักฐานเยอะนี่มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษบ้างคะ ความหลากหลายทางศาสนา วัฒนธรรมอะไรแบบนี้คะ
ครับผม จุดเด่นมาก ๆ ของศรีเทพก็คือความหลากหลายนี่แหละครับ คือมีร่องรอยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะ
เก่ากว่าทวารวดีอีกเหรอคะ
ใช่ครับ พบพวกโครงกระดูกมนุษย์ มีโครงกระดูกสุนัขด้วย ฝังรวมกับข้าวของเครื่องใช้ อายุราวๆ 1,700 ปีมาแล้ว แสดงว่ามีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายกันแล้ว
อืม ค่ะ
พอมาถึงยุคทวารวดีราวๆพุทธศตวรรษที่ 12-13 อิทธิพลฮินดูก็เข้ามาเต็มๆเลย พบเทวรูปสำคัญสำคัญอย่างพระคริสนะปางยกเขาโควัฒนะ อันนี้มีตำนานเล่าสนุกเลย
ค่ะ แล้วก็มีพระนารายณ์สี่กรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็สะท้อนลัทธิไวชนวะ คือนับถือพระวิษณุเป็นใหญ่ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เจอเทวรูปพระสุริยะด้วย เทพแห่งดวงอาทิตย์
พระสุริยะนี่ไม่ค่อยได้ยินบ่อยเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ และที่พิเศษคือเครื่องแต่งกายของเทวรูปพระสุริยะที่เจอนี่ ดูมีอิทธิพลจากทางเปอร์เซียหรืออิหร่านเลยครับ พวกเครื่องแต่งกาย หนวดเคราอะไรแบบนี้ สะท้อนลัทธิสาระที่นับถือพระอาทิตย์
โห แสดงว่ารับอิทธิพลจากไกลเหมือนกันนะคะ
ครับผม นี่คือความเจ๋งของศรีเทพเลย คือเป็นเหมือนชุมทาง เป็นศูนย์กลางที่เปิดรับความเชื่อจากหลาย ๆ ที่
แล้วศาสนาพุทธล่ะคะ มีบทบาทแค่ไหน
มีครับ และรุ่งเรืองมากด้วย โดยเฉพาะช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-14 ตามหลังฮินดูมาหน่อย
มีหลักฐานอะไรชัดเจนบ้างคะ
ก็มีเขาคลังใน อันนี้เป็นฐานสถูปใหญ่ ทำจากศิลาแลง แล้วก็มีปูนปั้นประดับ เป็นรูปคนแคระหรืออมนุษย์ ทำท่าเหมือนแบกฐานอยู่
อ๋อ ลายนี้ที่ไปอยู่บนไอติม
ใช่เลยครับ ดังเลยลายนี้ <laughs> แล้วก็มีเขาคลังนอก อันนี้ใหญ่กว่าอีก เป็นสถูปศิลาแลงมหึมาเลย คนถึงเรียกกันว่าพีระมิดเมืองไทยนะครับ แต่น่าเสียดายที่ตรงนี้ก็มีร่องรอยว่าเคยโดนลักลอบขุดไปบ้าง
น่าเสียดายจริงๆค่ะ แล้วที่ถ้ำเขาธมรัฐที่อยู่ทางตะวันตกมีอะไรน่าสนใจคะ
ถ้ำเขาธมรัฐนี่ยิ่งเห็นภาพการผสมผสานชัดเลยครับ คือบนผนังถ้ำเนี่ยมีภาพสลักเยอะมาก
ค่ะ
มีทั้งพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ อันนี้เป็นหลักมหายาน แล้วก็มีรูปสตูป มีธรรมจักร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แบบทวารวดี น่าจะเกี่ยวกับเถรวาท
อ๋อ แสดงว่าทั้งมหายานทั้งเถรวาทอยู่ร่วมกันได้เหรอคะ
เป็นไปได้ครับว่าอาจจะปฏิบัติอยู่ร่วมกัน หรืออย่างน้อยก็ได้รับการเคารพในพื้นที่เดียวกัน แต่ที่ถ้ำนี้ก็มีเรื่องน่าเศร้าเหมือนกัน คือเคยมีการลักลอบตัดเศียรพระพุทธรูปสลักไป
แย่จังเลยค่ะ และได้คืนไหมคะ
โชคดีครับ ภายหลังคุณจิมทอมสันได้ไปเจอ แล้วก็นำมามอบคืนให้กับกรมศิลปากร
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจคือ พระพิมพ์ดินเผาเล็ก ๆ ที่เจอที่ศรีเทพเนี่ยแหละครับ มีจารึกอักษรจีนด้วยนะ
หรอคะว่าอะไรคะ
อ่านว่าปี่ชูเหวินเซียงครับ หมายถึงพระภิกษุเหวินเซียง ซึ่งมันบังเอิญมากๆว่าไปเหมือนกับพระพิมพ์อีกชิ้นหนึ่งที่เขาไปเจออยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนู่นเลย
โห ไปไกลขนาดนั้นเลย
ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ก็ค่อยๆ ถูกทิ้งร้างไป สาเหตุก็ยังไม่แน่ชัด 100%นะครับ อาจจะเกี่ยวกับความแห้งแล้ง โรคระบาด หรือการเปลี่ยนเส้นทางการค้า หรืออำนาจการเมือง
แต่ถึงจะร้างไปความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่
ครับผม คนท้องถิ่นก็ยังเชื่อกันอยู่ มีเรื่องเล่า มีศาลเจ้าพ่อศรีเทพ มีการบวงสรวงกันทุกปี สืบทอดกันมา
ทีนี้พอมาถึงปัจจุบัน พอได้เป็นมรดกโลกปุ๊บ ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องนักท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับจำนวนนักท่องเที่ยวคือพุ่งพรวดเลย จากปกติอาจจะเดือนละหลักพันไม่กี่พันคน กลายเป็นหลักแสนคนต่อเดือน
โห ต่างกันเยอะมาก
ครับ เยอะจริง ๆ ซึ่งมันก็แน่นอนว่าต้องนำมาซึ่งความท้าทายใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ อย่างเรื่องความแออัดการจัดการ
ใช่ครับ ความแออัดนี่เห็นชัดเลย แล้วก็ภาระงานของเจ้าหน้าที่คือหนักมากจริง ๆ มีเสียงสะท้อนมาว่าบางทีรปภ.หรือเจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่ แทบไม่มีเวลาพักทานข้าวเลยก็มี
น่าเห็นใจจังค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรอบๆชุมชนด้วย อย่างช่วงที่คนเที่ยวเยอะๆ มันดันไปตรงกับช่วงฤดูเผาไร่อ้อยพอดี ก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันอะไรพวกนี้เข้ามาอีก
เป็นปัญหาที่ต้องแก้เหมือนกันนะคะ
ครับ ทางจังหวัดทางชุมชน เขาก็พยายามช่วยกันรณรงค์เรื่องเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็หาทางจัดการปัญหาพวกนี้อยู่
มันเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันนะคะ การจะหาจุดสมดุลระหว่างการอนุรักษ์สิ่งที่มีค่ามากๆแบบนี้ กับการเปิดรับนักท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ต้องดูแลวิถีชีวิตคนในพื้นที่เดิมด้วย
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วการขุดค้นเองก็ยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ อย่างที่เขาคลังสระแก้ว หรือพื้นที่อื่นๆ ก็ยังอาจจะเจออะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาได้อีกในอนาคต
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของศรีเทพในวันนี้ล่ะคะ
ครับ ศรีเทพก็เหมือนภาพสะท้อนการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ของอารยธรรมในดินแดนแถวนี้นะครับ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มาเป็นเมืองสำคัญในยุคทวารวดีที่แบบ เต็มไปด้วยความหลากหลายมากๆ ทั้งวัฒนธรรม ศาสนา การเรียนรู้เรื่องศรีเทพนี่ช่วยเปิดมุมมองเราได้เยอะเลยครับ ให้เข้าใจประวัติศาสตร์ช่วงนั้น การผสมผสานความเชื่อ การรับอิทธิพลจากข้างนอก มันน่าทึ่งจริง ๆ
ค่ะ และสุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อไปก็คือ การเป็นมรดกโลกเนี่ยมันนำมาซึ่งความภูมิใจโอกาสต่างๆ มากมายก็จริงนะคะ แต่ว่าศรีเทพ ชุมชน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้ยังไง สมดุลระหว่างการท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามา การอนุรักษ์คุณค่าเดิมไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็การดูแลให้วิถีชีวิตของคนรอบๆ ยังคงดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ